ามกระแสบคือเก่า โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่ นี่พริก ลูกที่ห้า มันแห้งมันเหี่ยวหลายบางหันจะเป็นโรค ต้นหยังพี่น้องแม่นต้นมะปรางป่ะนี่ แม่นบ่หรือมะยงชิด ต้นมะปรางป่ะนี่ ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามเป็นมะปรางอยู่เนาะ อันนี้กล้วยไข่ เดี๋ยวจะมากินกล้วยไข่กัน ดึงเอาเลยแบบนี้จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่สินี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมาให้ละนี่ พี่ ต้นสะเดาก็หลายมันปลูกสะเดาเต็มเลย ต้นบักฮุง นี่กล้วยไข่เต็มเลยแต่ว่าได้ตัดเลยไม่ได้เทินไก่มานำ แบบ ต้นมะปรางบ่เนี่ย ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามเป็นมะปรางอยู่เนาะ นี่จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่สินี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมา โอ้ยต้นนี้หลายอีหลี บ่มันมายงชิดกับมะปรางนี่แหละสองอย่าง โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่ คือกันบ่กับต้นนั่น ก็เป็นใบแบบนี้ สามลูกแล้วค่ะ มันแห้งมันเหี่ยวหลายบางหันจะเป็นโรค ต้นหยังพี่น้องแม่นต้นมะปรางป่ะนี่ แม่นบ่หรือมะยงชิด โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่นี่แหละนี่ พี่ ต้นสะเดาก็หลายมันปลูกสะเดาเต็มเลย ต้นบักฮุง นี่กล้วยไข่เต็มเลยต้นมะปรางป่ะนี่ ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามเป็นมะปรางอยู่เนาะ โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่นี่แหละนี่ พี่ ต้นสะเดาก็หลายมันปลูกสะเดาเต็มเลย ต้นบักฮุง นี่กล้วยไข่เต็มเลย ลูกที่สี่ ว่า ไปกินรก พี่กระบอมีหน่วยเห็นไหมพี่ก็น้อยหน่อยนะ อันแหลงก็เริ่มเป็น ไม่ใช่กล้วยไข่โอ้นี่เด็ก เครือนี่กำลังถอกจ้ะนี่เด็ก ตะหักเนาะ ตะเปาะอยู่เห็นบ่น่ะต้นมะปราง นี่มะเขือ จะได้สองลูกเด้อ จะได้กินบ่พี่น้อง แซ่บ โอ้ยต้นนี้หลายอีหลี บ่มันมะยงชิดกับมะปรางนี่ล่ะสองอย่างว่า ไปกินดอก พี่ก็บ่มีหน่วยเห็นมั้พี่ก็น้อยหน่อยนะ ต้นมะปรางบ่นี่ ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามมันมะปรางอยู่เนาะ นี่จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่สินี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมา แซ่บ แซ่บ โอ้ยต้นนี้หลายอีหลี บ่มันมะยงชิดกับมะปรางนี่ล่ะสองอย่าง แซ่บ นี่จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่สินี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมา แซ่บ นี่พริก ลูกที่ห้า ต้นมะปราง นี่มะเขือ จะได้สองลูกเด้อ จะได้กินบ่พี่น้อง โอ้ยต้นนี้หลายอีหลี บ่มันมะยงชิดกับมะปรางนี่ล่ะสองอย่าง นี่พริก ลูกที่ห้า อันนี้กล้วยไข่ คือกันบ่กับต้นนั่น ก็เป็นใบแบบนี้ สามลูกแล้วค่ะ ว่า ไปกินรก พี่ก็บ่มีหน่วยเห็นมั้ยพี่ก็น้อยหน่อยนะ คือกันบ่กับต้นนั่น ก็เป็นใบแบบนี้ สามลูกแล้วค่ะ โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่ นี่พริก ลูกที่ห้า นี่แหละนี่ พริก ต้นสะเดาก็หลายมันปลูกสะเดาเต็มเลย ต้นบักฮุง นี่กล้วยไข่เต็มเลยต้นมะปราง นี่มะเขือ จะได้สองลูกเด้อ จะได้กินบ่พี่น้อง <laughs> ได้กินอยู่ได้พี่น้องได้กินอยู่เด้ ได้กินอยู่เห็นว่ากะเด้ งามก็กินเลิศเนาะบ่ได้ตัดเลยบ่ได้เทินไก่มานำ โอ้คือขิว ดอกอัญชัน ดอกอัญชันเห็นปะโอ้ย ดอกอัญชัน อันนี้กล้วยไข่ต้นมะปราง นี่มะเขือ จะได้สองลูกเด้อ จะได้กินบ่พี่น้องต้นมะปรางบ่นี่ ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามมันมะปรางอยู่เนาะ มันแห้งมันเหี่ยวหลายบางหันจะเป็นโรค ต้นหยังพี่น้องมันต้นมะปรางบ่นี่ แม่นบ่หรือมะยงชิด ต้นมะปราง นี่มะเขือ จะได้สองลูกเด้อ จะได้กินบ่พี่น้องอันแหลงก็เริ่มเป็น ไม่ใช่กล้วยไข่โอ้นี่เด้ เครือนี่กำลังถอกจ้ะนี่เด้ ตะหักเนาะ ตะเปาะอยู่เห็นบ่ล่ะ นี่พริก ลูกที่ห้า ซองหา นี่จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่นี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมามาปางบ่นี่ ที่เป็นหน่วยจังสี่ยามมันมาปางอยู่เนาะ ลูกที่สี่ <laughs> ได้กินอยู่ดอกพี่น้องได้กินอยู่เด้ ได้กินอยู่เห็นว่าก็ได้ งามก็กินเลิศเนาะต้นมะปรางบ่นี่ ก็เป็นหน่วยจังสี่ยามมันมะปรางอยู่เนาะ เดี๋ยวจะมากินกล้วยไข่กัน ดึงเอาเลยแบบนี้จ้ะนี่นี่ กล้วยไข่เสร็จนี่ กล้วยไข่กำแพงเพชรเหรอนี่แหละ นั่นเป็นหมากอยู่ ช่วงนี้ฝนมาให้ละนี่ พี่ ต้นสะเดาก็หลายมันปลูกสะเดาเต็มเลย ต้นบักฮุง นี่กล้วยไข่เต็มเลย ลูกที่สี่ โอ้ยต้นนี้หลายอีหลี บ่มันมายงชิดกับ